ก็ขนเหรียญโปรยทานขึ้นรถนะครับผมหนักพอสมควรก็2 คันเลยนะครับ2 คัน ครับคันนี้แล้วก็คันโน้นนะครับผม น่าจะเป็นรถจ่าเอ็มคันนั้นนะครับ ก็2 คัน ผมก็เพิ่งได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่าย ก็มาสักพักหนึ่งแล้วผมมาสักพักหนึ่งแล้ว
ระวังถอยเดี๋ยว ไฟมันขาดมันไม่เห็นทางเดียว อ้าว
ชิดเอาไปด้วยเหรอ
มาตามว่าเลย รับว่าเอาไว้แต่ตอนนี้ถามชิดเลย ชิโซไปไหนชิโซ คัตเตอร์เขาแล้วชิโซเบิ้งไทยมันนอกเนี่ยเอาของข่อยมาใส่เลยทีหมูข่อยด้วยนี่นะ
ต้องเคลียร์พื้นที่นะ
ทำไหมครับ
เราเคลียร์เขาเป็นยุคทาง
เปิดเลยครับ
เปิด
เปิดเลยเพราะว่าถึงผมถ่าพวกเจ้ามาแล้วก็จัดการเลยครับ ไอ้เพิ่นเฮ็ดงานเลยครับ
โอ้ ยา
<laughs>
ยา
ส่วน ลุงแล้วก็ทีมช่างนะต้องบอกว่าทีมช่างนะที่จะยก องค์ปู่นะครับผมก็ไปทาง ลานองค์ปู่แล้วนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ เห็นแต่อยู่ดูแต่ในหลังบ้าน ครับผม
นี่ครับ
อันนี้ก็พระพรหมสีหน้านะครับผม ก็
รถโปรยทานก็2คันเลยนะครับ เมื่อกี้เจอแม่บ้านทนาย นะครับ <laughs> ก็ตกใจนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเห็นตัวจริงนะฮะเพิ่งเห็นตัวจริงปกติก็เห็นแต่อยู่ใน ยูทูบบีบแต่แล้วบีบแต่แล้ว รถจ่าเอ็มนะครับผมคันนี้ นะ <laughs> ลุงว่าจะปิดท้ายไม่ได้ปิดท้าย <laughs> ลุงว่าจะปิดท้ายเลยไม่ได้ปิดท้ายนะเมื่อกี้ไอ้เหล็กมันสวดออกมานะผมเนี่ย เหล็กแผงตัวนั้นนะครับ ก็ ต้องบอกว่าผมเพิ่งได้ถ่ายเองนะครับผมเป็นคลิปแรกนะ เพิ่งได้ถ่ายเพิ่งได้ถ่ายนะก็ยกจับอะไรนิดๆหน่อยๆช่วยนะครับผม นะครับ ไลฟ์สดก็ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับผมไม่มีเวลาเพราะว่าเราต้องเดินดูงานช่วยลุงอะไรเงี้ยก็ถามลุงว่า มีอะไรให้ช่วยอะไรเงี้ยลุงบอกว่าก็หยิบจับช่วยกันแหละอันไหนช่วยได้ก็ช่วย นะครับผมก็ดูเอาอะไรประมาณนี้ดูช่วยกันแล้วฝั่งนู้นไม่ให้ถ่ายนะครับผม ก็จะถ่ายแค่ประมาณนี้ นะครับ คือตอนนี้คือ ฝั่งนู้นก็คือมีแต่ทีมช่าง นะครับยกองค์ปู่ต้องทีมช่างอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าใช้รถยกนะครับไม่ได้ใช้คนนะ แจ้ง FC ให้ฟังนะครับผม โอเคครับแต่คนก็เยอะส่วนใหญ่ก็จะ มาให้กำลังใจเป็นหลัก นะครับ ผมก็ยังไม่มีเวลา ของฝากก็น่าจะไปถึงโน่นนะครับ
พูดว่า708มาเบิดระบบ เลขที่
มันออกแล้ว <laughs> มันออกแล้ว
ประทับแดงเนี่ย
ไม่ทันแล้วมันออกแล้ว จ่าเอ็มบอกว่า708แล้วท่านว่า ไม่ทันแล้วนะครับ
ทางเวทีหน้าบ้านลงนะครับ ทางเวทีนะครับก็พร้อมแล้วนะครับก็รื้อผ้าออกแล้วตอนนี้
หรือผ้าออกแล้ว
โอ้ยายอุ่นมาดีครับ โอ้ยายอุ่นก็มาดูนะครับ
โอ้ยอุ่นยังแข็งแรงนะครับผม
ประวัติศาสตร์นะครับใครก็อยากเห็นนะวันนี้
อะไรหรอก คนเยอะอยู่ นะ โอเคนะครับผมก็ หันกล้องมาทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหันไปทางโน้นเดี๋ยวจะโดนองค์ปู่ นะครับ โอเคผมฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมสวัสดีครับ